สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่กับเจ้าฟันปีศาจครับ ได้ฟันเราอยากจะได้ปีกอีกครับไอ้เหลียวนี่ พอเหลียวไม่ยอมครับ ได้ฟันปีศาจแล้วบอกว่า ได้คืบจะเอาศอกครับทีนี้ อยากได้ปีกครับ ก็เลยได้ย้ายกลับมาที่โรงงานของเราวันนี้ เลยจัดการครับเนี่ยฮะระวังร้อนเลย มาใส่ปีกครับนี่ฮะ
จบ ได้ เดี๋ยวมากัน
เหล็กได้แค่นี้นะดักสองแผ่นเนี่ยนะ
เออเก้าร้อยเดี๋ยวกัน
ว้า เหล็กขึ้นกระหน่ำเลยเนี่ย
อันนี้ก็สองพันสาม
ขึ้นนะ
อืม
แต่ก่อนพันเก้าไม่ใช่เปล่า
อืม
โอ
ขึ้น้ขึ้นเหมือนหมูเหมือนไก่
เออขึ้นมันหมูมันไก่เลยขึ้นแพงหนักเลยครับทีนี้
ต่อตัวร้อยยี่
อืมเจริญนะเนี่ย เก็บมันอย่าทิ้งนะนี่ไว้เลาะเอาใส่นี่มันมีใช้ได้นะ พวกเหล็กขึ้นราคามากครับเหล็กกับหมูขึ้นแข่งกันครับไก่ก็เริ่มขึ้นแล้วปลาก็เริ่มขึ้นแล้วครับ นะฮะ อยากได้ปีกก็ต้องทำเองครับไม่มีใครทำให้ถูกใจได้ครับต้องจัดการเองนะครับอยากได้ก็ต้องทำเอาเองครับย้ายมาเองทำเองนะครับทีนี้ <laughs> สมใจแล้วครับ ยิ่งใส่ปีกเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ ของเรานี่กว้างอยู่แล้วครับมาเจอปีกอีกครับเนาะ ปีกสามารถถอดออกได้ง่ายครับไม่ยากครับสามารถที่จะถอดได้ประกอบได้ก็ ไม่มีปัญหากับใส่ปีกจะทำงานง่ายยิ่งขึ้นเพราะเราจะทำโคกหนองนาครับเนาะเพราะเรางานส่วนมากจะเป็นโคกหนองนาก็ต้อง อ่ากระดึง slope แต่งคันครับขุดสระ
เชื่อม เชื่อมมันเป็นเป็นรูปเป็นร่างออกก็ได้พี่แต้มแต้มเอาก่อนแล้วก็ค่อยเอาเอาออกไปเชื่อมข้างนอกอีก ง่าย
อืมพอได้แต้มเป็นเป็นรูปไว้นะ
ใช่พี่แต้มเป็นรูปไว้ก่อน
อืม แล้วค่อยเอาออกมาแล้วก็ใช้ลุยข้างนอกเลยเนาะ ต้องนี่ลากมาใส่ตำแหน่งก่อนเจาะรูก่อน แล้วค่อยถอด เหล็กแพงมากครับนี่เราเราแค่ซื้อเป็นเศษๆนะครับเนี่ยตัวนี้เฉพาะเหล็กตัวเนี้ย ถือว่าแพงมากครับปีนี้เนาะ ทำอะไรก็ยากครับผม น็อตตัวหนึ่งก็ขึ้นราคาให้น็อตตัวนี้ฮะดูน็อตนิดเดียวตัวละเก้าสิบบาทครับผมร้อยยี่สิบบาทครับ แล้วก็ อันนี้อะไรเนาะใบ ผานดันรถเนาะ
ไปมีดโอเค
ใบมีดครับเนี่ยขึ้นราคาสี่ร้อยบาทครับตั้งแต่ก่อนเราซื้อมา พันเก้า พันแปดร้อย เนาะนี่ สองพันสามร้อย ครับผม ตัดครึ่งมาแล้ว
ครับแบ่งครึ่ง
เป็นครึ่งเลยเนาะ เท่าไหร่บ้างเนี่ย นี่นี่
เมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบเอาเก้าสิบ พอดีเลยแล้วเพราะของเรามันใหญ่มากไงพอดีเลย ได้เนาะ
ได้ครับ
ไม่ได้ก็ต้องได้เนาะเพราะมีแค่นี้เองเนาะ
ได้ <laughs> ไม่ได้ก็ต้องได้
อืมเนี่ยแล้วก็เหล็ก ปองอ้อยครับเอาแบบมาหือมามาเลยครับทำให้จบครับพวกเราก็จะเอาให้จบเลยเอาให้ดีไปเลยครับ เดี๋ยวเจ้าเจตอิจฉา อ่าพอเหลียวแน่นอนครับพอเหลียวจะได้ปีกแล้ว นี่สิเด็กทุย
จะใส่ดามข้างหลังเลยพี่ ดามตัวนี้
นี่
ดามตัวนี้แหละ ข้างหลังอีกอันหนึ่ง
อืมอ๋อไอ้ที่ว่ายึดนะ
สั้นๆดาม ใช่พี่
อืม
ดามหน้าดามหลัง
อืม
ไม่งั้นไม่อยู่
อืม มันก็มีเหล็กเยอะแยะเอาหนาๆเลยก็ได้หรอก
เอาตัวนี้พี่ว่างๆอยู่เนี่ยเท่ากันนี่เนี่ย ได้อยู่ ให้เจาะใส่น็อตแล้วก็เชื่อม
ปีนี้ใครสร้างบ้านใครสร้างโรงงานได้ตายครับเพราะว่าราคาแพงมากครับเหล็กขึ้นราคาอย่างหนักเลย
ดาม
หมูไก่ ขึ้นยังพอมีลงครับแต่รับรองครับเหล็กขึ้นแล้วขึ้นเลยครับขึ้นแล้วลืมครับ พวกเหล็กพวกอุปกรณ์ขึ้นแล้วลืมไม่มีลงครับ
ตัว
วันนี้อยู่ข้างนอกก็มีอาจารย์
เอาฝั่งไหนก็ได้พี่
อาจารย์เจตครับแล้วก็
เอ๊ะข้างหน้า
อา อาจารย์เป๋สุรินทร์ครับ ประจำการอยู่ที่สูงเนินครับอยู่คนละแปลงครับ แต่
หน้าประตู
เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับพอเหลียวมาทำปีกครับวันนี้ ก็เลยเราได้พามาชมบรรยากาศครับในโรงงานของเราครับผมเนี่ย โรงงานครับอันนี้ยังไม่ถึงเดือนกุมภานะครับร้อนจัดขนาดนี้นะครับเนี่ยดูบรรยากาศ อากาศร้อนๆ รถตักมีพวกรถตักไป ดันมันให้เขาไหม ดันกองดันกองมันจะเหยียบมันไหม ไอ้เบ็ดในพวกนี้ ฮะ เห็นนะ กดให้เว้ยก็ดิโอ้กล้อมึงเลย ปุ่มหัวตัดนี่นะ
ส่งเบียร์
มึงถอยเราเนี่ยไหนไปกดกล้อย พวกเราทำกันเองครับพวกเรามีเครื่องมือพร้อมครับอยู่ที่โรงงานของเราครับ มีทุกอย่างพร้อมแล้วครับ สามารถที่จะจัดการบริหารกันเองได้ครับ คนขับต้องมีทักษะหลายๆอย่างครับผมกับการทำงานครับ ทีมพวกเราก็อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะสร้างทีม ทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับกับงานโคกหนองนาหรืองานอะไรก็ได้ทำหมดทุกอย่างครับขอว่าจะได้เงินครับพวกเราไม่ไม่เกี่ยงครับ พอเลี้ยวว่าทำได้ทุกอย่างนะฮะ ถ้าขุดไม่ดีก็ต้องโทษตัวเองครับเพราะตัวเองทำไม่ได้องศาครับนะ ไม่ห้ามติใครครับนะฮะเลยให้ทำเองซะเลย <laughs> อ่ะกินข้าวหรือยังเนี่ยกินข้าวยัง ฮะ กินข้าวหรือยัง มานี่มามา มาเร็วเร็วมานี่เร็วมา กินข้าวยัง ถามไม่ตอบครับ อันนี้เพื่อนพอเหลียวครับนอนด้วยกันเมื่อคืนนี้นอนเลียปากกันอยู่ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับวันนี้อยู่ที่โรงงานครับผมกับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับเจ้าฟันปีศาจครับได้ฟันแล้วก็จะติดปีกครับวันนี้ จัดการโดยผอ.เหลียวครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ